5 ราศีดวงความรักเกื้อหนุน คนรักนำพาโชคลาภ หากคิดฝันจะแต่งงานช่วงนี้ตกลงได้เลย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงความรักเกื้อหนุน คนรักนำพาโชคลาภได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร การงานมีความรับผิดชอบในเรื่องของการงาน ผู้ใหญ่ให้ความเชื่อถือ การเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เพื่อเสริมเรื่องของการงานในอนาคต มีงานใหญ่ช่วงปลายสัปดาห์ จากคนอายุน้อยนำมา การเงินรู้จักค่าของการเงิน เก็บเล็กผสมน้อย จะเป็นเงินก้อนใหญ่มากขึ้น มีโชคลาภดวงดีกับ3ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ให้โชค ความรักช่วยเหลือกันสร้างครอบครัว รวมถึงได้รับข่าวดีกับลูกหลานบริวารเกี่ยวกับการเรียนการศึกษา คนอยากมีลูกจะสมหวัง คนโสดมีโอกาสพบรักในที่ทำงานกับลูกค้าหรือคนอายุน้อยในที่ทำงาน ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 15 พฤษภาคม ชาวราศีเมษการงานจะมีการงานใหญ่เข้ามา มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกับผู้คนในหมู่กว้าง ลูกค้าเก่าจะคอยสนับสนุนอยู่เสมอ ได้เดินทางไปต่างจังหวัดที่สวยงาม มีลูกค้าเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะบางคนไกลถึงต่างประเทศ การเงินใช้เงินซื้อความสุข รวมถึงบางคนซื้อทรัพย์สินเพิ่มขึ้น หากเป็นการขายที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ต้องมีนายหน้าตัวกลางจึงจะสำเร็จ มีโชคลาภดวงดีกับบ้านเลขที่ให้โชค ความรักมีความสุขกับครอบครัวที่ดี คนรักคอยสนับสนุน ลูกหลานบริวารอภิชาตบุตรมาเกิด คนโสดพบรักกับคนหน้าตาดี มีความเรียบร้อยสุภาพ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุน การงานมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลขึ้นเหนือล่องใต้ และบางคนไกลถึงต่างประเทศ การโยกย้ายที่อยู่ การย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน ผู้ใหญ่มีฐานะและมีตำแหน่งสูง การเงินซื้อขายแลกเปลี่ยนติดต่อประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องของการเก็งกำไรทองคำ รวมถึงอสังหาริมทรัพย์จะได้ดี มีโชคลาภอายุวันเดือนปีเกิดของคุณพ่อให้โชค ความรักต้องช่วยเหลือกันภายในครอบครัว คนอยากมีลูกจะสมหวัง บางคนใช้ชีวิตอยู่แดนไกลพร้อมครอบครัวในวันข้างหน้า การเดินทางเรื่องพาสปอร์ต วีซ่า คนโสดมีโอกาสพบรักกับชาวต่างชาติที่มาเที่ยวในประเทศไทย ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤศจิกายน ถึง 16 ธันวาคม ชาวราศีพิจิก การงาน เรื่องของการงานจะมีผู้ใหญ่คอยผลักดันช่วยเหลืออยู่เสมอ เพียงแต่ก็ชอบทำไปกังวลไป แต่บอกได้เลย จะมีข้อเสนอดีๆ ในเรื่องของการงานจากผู้ใหญ่ การเงินมีเงินใช้อยู่ตลอด และก็ใช้เก่ง หมดกับครอบครัวความรัก รวมถึงการซื้อโทรศัพท์ ซ่อมแซม อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ มีโชคลาภดวงดีกับ 3 ตัวท้ายหมายเลขโทรศัพท์ให้โชค ความรักมีเสน่ห์แรง มีคนเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะคนโสดจะไม่เหงาอีกต่อไป จะมีคนเข้ามาให้รู้จัก ผิวขาวเจ้าเนื้อหน้าตาดี แต่ต้องอยู่กันคนละที่ ไกลกัน คนมีครอบครัวแล้วจะได้พาครอบครัวไปเที่ยว ใครที่อยากมีลูกจะสมหวัง ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม ชาวราศีธนู การงาน มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงการงาน หรือการโยกย้ายมารับผิดชอบอีกตำแหน่ง บางคนต้องเพิ่มมากกว่าเดิม เพราะคนเก่าออกไปต้องรับผิดชอบแทนเขา การเงินจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือใครรอเงินอยู่จะสมหวัง มีโชคลาภดวงดีกับอายุวันเดือนปีเกิดของคุณแม่ให้โชค ความรักมีปากเสียงกันเล็กน้อย เพราะชอบคิดเล็กคิดน้อยต่อกัน แต่ก็รักกันมาก คนโสดมีโอกาสพบรักกับชาวต่างชาติ มีคนเป็นพ่อสื่อแนะนำให้รู้จัก หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ